ทีนี้เรากังวลเรื่องภาวะก่อนเป็นเบาหวานใช่ไหมเพราะว่าญาติสายตรงคือคุณพ่อเราเป็นเบาหวานนะครับแล้วปัญหาคือเรามีเส้นเลือดตีบแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นเส้นเลือดฝอยตีบจากการที่มันเป็นโรคนะครับมันไม่ใช่เป็นเลือดฝอยที่มันตีบตามอายุหรือตามความดันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยญาติสายตรงเนี่ยเป็นเบาหวานนะครับแต่ทีเนี้ย เราก็จะกังวลว่าเราจะเป็นเบาหวานเหมือนคุณพ่อหรือเปล่าถูกไหมครับฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยหนึ่งเราลองไปดูคุณพ่อก่อนก็ได้นะครับว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเบาหวานนะครับในช่วงอายุประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งโอเคเบาหวานมันเป็นโรคตามพฤติกรรมตามพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องความเสื่อมของฮอร์โมนนะครับซึ่งโอเคถ้ามันเกิดหลังอายุสักห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้าเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของอ่ามีเรื่องของความเสื่อมของตัวฮอร์โมนนะครับประกอบกับต้องไปดูว่าคุณพ่อเนี่ยน้ำหนักตัวเกินมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามีอ้วนลงพุงแล้วก็ เอาง่ายๆคือเป็นหลังจากที่อายุเยอะๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตามพฤติกรรมตามความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับนะฮะโอเคถ้ามีเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในคนที่อายุน้อยหรือว่าอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับการที่มีภาวะอ้วนลงพุงนะครับนะแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็จะ สัมพันธ์กันด้วยก็ได้นะครับทีนี้โอเคเรามาพูดถึงว่าเรา เรา เนื่องจากว่าเรายังไม่เป็นเบาหวานในปัจจุบันนะครับฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีการตรวจเช็คว่าเราจะเริ่มมีภาวะเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับซึ่งโอเคถ้าเป็นไปได้เราลองมีการเช็คน้ำตาลนะครับดูก็ได้เช่นถ้าเป็นงดน้ำงดเอาไม่ใช่งดอาหารนานนะครับประมาณสัก อ่า หกถึงแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับนะหรือก่อนมื้ออาหารเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนปกติเลยเนี่ยมันเจาะน้ำตาลที่ปลายนิ้วเนี่ยมันไม่ควรเกินร้อยนะครับนะ ปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มมีการเช็คเพิ่มเติมเช่นโอเคเป็นน้ำตาลสะสมนะครับก็คือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นั่นแหละซึ่งถ้าคนปกติเลยไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณห้าถึงหกนะครับปัจจุบันอาจจะเอาถึง ห้าจุดเจ็ด ก็คือถ้าเกิน ห้าจุดเจ็ด เนี่ยถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงหน่อยๆนะครับอันนี้เป็น ค่าน้ำตาลที่มันเกาะเม็ดเลือดแดงอยู่หรือที่แพทย์เขาเรียกว่าเป็นฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับเวลาเรามา check up สุขภาพอะไรพวกนี้ก็จะมีตัวนี้เริ่มเจาะกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับนะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าเวลาเรากินอาหารไปแล้วเนี่ยน้ำตาลเราขึ้นหรือเปล่าซึ่งจริงๆเวลา test อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะต้องมากินเป็นแป้งที่มีน้ำตาลอยู่เป็นกลูโคสเนี่ยห้าอ่าเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราจะตรวจหลังการกินไปแล้วสองชั่วโมงนะครับซึ่งค่าเนี่ยส่วนใหญ่ถ้า มันอยู่ประมาณสักร้อย สี่สิบถึงร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยถือว่ายังมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้คือสองชั่วโมงนะปัจจุบันก็เริ่มมีการเทสที่ชั่วโมงหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาที่ประมาณสักร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบห้ามันหมายความว่าถ้าเราลองกินข้าวแป้งน้ำตาล นะครับแล้วชักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราลองเจาะเลือดดูก็ได้แต่ว่าโอเคมันจะต้องมีน้ำตาลเทียบเท่ากับกลูโคสประมาณสักเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับนะเราลองต้องเจาะดูก็ได้ว่าน้ำตาลเราขึ้นระดับไหนนะครับส่วนใหญ่ถ้า อ่าเริ่มถ้าเจาะที่ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเริ่มเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยก็แปลว่า ถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ หลักๆถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าคุณพ่อเป็นแล้วเราเริ่มมีเส้นเลือดตีบแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้หรือต้องทำก็คือต้องพยายามอย่าให้มี ไขมันในช่องท้องนะครับนะก็คือก็ให้คืออย่าใช้อย่าให้อ้วนลงพุงนะครับก็คือกินแป้งกับน้ำตาลตาม พลังงานที่ใช้ในแต่ละวันนะครับ นะแล้วก็คือลดสัดส่วนแป้งกับน้ำตาลนะครับอาจจะเพิ่มโปรตีนนิดหน่อยแล้วก็อย่าให้แคลอรี่แต่ละวันเนี่ยมันเกินเยอะแล้วมันสะสมไปเรื่อยเพราะว่าสุดท้ายมันก็จะตามมาด้วยว่าไขมันในช่องท้องซึ่งไขมันในช่องท้องเนี่ยมันจะทำให้เราเป็น เบาหวานง่ายเพิ่มไปอีกในอนาคตนะครับอืมประมาณนี้นะ